สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี สุขูสุคนครับ มาพบกันตอนแรกมาไขความกระจ่างปัญหาเกี่ยวกับอ่าปัญหาของพระ
เขมรลึกลับ
พระเขมรลึกลับโอ้ยก็จะเป็นน่านเบาเนาะ
สองมาว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
ปัญหาโลปัญหาปัญหาอดนอน
บ่แม่นมันว่าสองมา
ปัญหาอดหลับอดนอนตัวนี้ อ่า แต่ว่าเมื่อนี้เฮาสิมาไขข้อกระจ่างในส่วนของปัญหาที่เพิ่นเอิ้นเจ้าไปตีสี่
ครับ
เมื่อเช้านี่เนาะตีสี่หรือห้าตีห้า
เพิ่นบ่ได้เอิ้นไปดิ
ฮะ เจ้าตั้งไปเองบ่
แม่นต้องเข้าไปเอง
อ้าวเจ้าคือลวงแท้ซั่น
มันนอนบ่หลับมันได้เฮ็ดจั่งใด
บ่ โอ้ ก็เลยเข้าไปมันคาใจมันเถอะ
มันคาใจนอนบ่ได้แม่น
อยากไปถามให้รู้เรื่อง อืม
คาใจอะเนาะเพิ่น ข้อความที่ส่งมาเป็นแบบ เอ้ยเฮาเฮ็ดอิหยังผิดพลาดไปหรือเปล่าประมาณนั้น
เอาเพิ่นส่งข้อความมาว่าจังได
อ่า เดี๋ยว มัน มันเอาไปแล้ว อยู่กับมัน อ่ามันลืม มันไม่ได้เปิดเผย
โอ้
อ่า
ข้อความนี่มีอยู่ว่ามันเอาไปแล้วมันลืมมันไม่ได้เปิดเผย
ครับ มันเอาไปแล้ว
มันลืม
อยู่กับมัน
โอ้อยู่กับมัน
ครับ มันลืม
มันลืม
แล้วก็มันไม่ได้เปิดเผย
มีแต่มันตัวนี่
แม่น
ข่อยว่าบ่มีเปลือกเลยในข้อความหั่น โอ
<laughs>
้
คือผมฟังคำเว้านี่ผมก็เข้าใจอยู่ว่าเป็นคำเว้าของไผ
อืม
ผู้ใดเว้า
ภูมิเว้า
บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
พระเว้า
ผมเว้าเมื่อกี้นี่
โอ้
<laughs>
เพราะเพราะเพราะว่าคันอาจารย์เนี่ยเราเราเราสิ สิบ่ได้ใส่แทนตัวเจ้าของวางที่เราก็สิใส่อ่าคำภูมินั่นล่ะภูมิที่เพิ่นมาบอกนั่นล่ะ
แม่นครับ ครับ แม่น
ก็ก็มาสื่อสารต่อก็เลยว่ามันอันนี้อาจารย์บ่ได้เว้านะครับ
ครับ อาจารย์บ่ได้เว้าครับ
เออแต่ว่าก็ พิมพ์คำคำเว้าที่เราสื่อสารกับภูมิได้นี่มามาเว้าสื่อสารต่ออีกทีหนึง
ถูกต้องครับ
แม่นบ่
แม่น
อ่าก็เลยเป็นที่มาของมัน
ครับ แม่น
มันหยัง มันหยัง
จักมันแก้วหรือมันเผา
บ่แม่นหมายถึงว่ามันว่าจังไดเนี่ยนะมัน
นะ มันเอาไปแล้ว
อ่า
อยู่กับมัน
อ่า
มันลืม
อ่า
มันไม่ได้เปิดเผย
โอ
ครับ
้
พอได้ยินคำนี้ปุ๊บ โอ้ผมสะดุ้งโหยงเลยเด้
สะดุ้งโยงเกิดอะไรขึ้นเลย
สะดุ้งโหยงเลย แม่น ตีสี่สามนาทีขอความมา ขอความแรกเด้
ข้อความแรกตีสี่สามนาที
ครับ ผมตื่นขึ้นมา ตอนตีสี่ครึ่ง
มา
ครับ
คือแน่นอนแต่เจ้ากินเน็ตกินเน็ตบุ๊กนี่เอิ้นพี่เลยที่เจ้า
ไปเข้า <laughs>
กินเน็ตบุ๊กนี่เอิ้นพี่เลย
ไปเข้าห้องน้ำ
โหด อืม
ครับบาดนี้ก็ พอดีกลับมา
ครับ
กลับกลับมาเห็นอ่าเพิ่นติ้งหน่องมาอีก
เพิ่นติ้งน้องมาอีกรอบสองเพิ่นวางไหน
ครับ เพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใดเพิ่นส่งสติกเกอร์มาซื่อๆ
โอ้ ข้อยกระทาอยู่ว่าเพิ่นเผยตัวเลขว่าแห้งแล้วบ่แม่นเพิ่นอืม
<laughs> บ่ บาดนี้ผมก็เลยตีปริศนาอยู่ประมาณ ประมาณเกือบเกือบเกือบสิบนาทีพุ่นล่ะ
โอ
คิดจังไดก็คิดบ่ออกผมก็เลยว่าอาจารย์มันหมายความว่าจังไดครับ
้ อืมก็ก็คือเอ่อตอนนั้นก็ยังยังแชตไปแชตมา
อ่า แม่นแชตไปแชตมา
ยังบ่ได้เข้าไปหาเพิ่น
ยังบ่ได้เข้าไปหา
อืม
บ่ฮู้คิดเอา
อืม เพิ่นว่าจั่งซั้น
ครับคิดเอาผมก็ผมก็นั่งคิดอยู่หั่นล่ะ
บ่ส่วงบาดนี้
บ่สวงบ่สวงบาดนี้
อืม
บ่หายง่วงแล้วตอนนี้
โอ้แต่
ตอนนี้หายง่วงแล้ว
หมายถึงว่าคำคำเว้าของอาจารย์นี่บ่ส่วง
แม่น
ก็เลย
มันข้องใจคาใจ
เฮ็ดให้เติกเกิดเอ่อปฏิกิริยาทางฟิวชั่น
เออ
ต้องได้เข้าไปวัด
ต้องได้เข้าไปบาดนี้ก็ได้ว่าอาจารย์ครับทำวัดแล้วไปผมจะเข้าไปหาได้บ่
อืม
ครับ
อาจารย์ตอบอย่าฟ้าวเข้ามา
อาจารย์ตอบว่าเสร็จแล้ว
โอ
สักพักหนึ่งเสร็จแล้วบาดนี้อยากเข้ามาก็เข้ามาโอ้ยบ่ขัดข้องอยากเข้าไปยามใดก็ก็เข้าไปโลด
้ บ่
<laughs> โอ้ยตีสี่เอ้าก็ซั่นครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมสิเข้าไปเด้อซั่นดอก
อืม
ก็นั่นล่ะก็เลยเป็นที่มาที่ไปก็เลยไปเลย
อืม
บ่เอ้ยตอนนั้นยังบ่ทันไปมานั่งทำคลิปแจ้งข่าว เอฟ ซี ก่อนว่าสิเข้าไปตามตัวเลขเด้อ
อืม
ครับที่ที่อ่าลงคลิปไปคลิปแรกมื้อเช้านี่ล่ะ
ครับผม
หลังจากลงคลิปเสร็จผมก็ไป
อืม
หลังจากนั้นไปหาไปฮอดวัดตอนตีห้าครึ่งตีห้าครึ่งไปฮอดวัด
เพิ่นทำวัดแล้วแล้ว
เพิ่นทำวัดแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็นั่งอยู่กุฏิเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
ก็ขึ้นไปก็ไปนมัสการเสร็จปึ๊บอาจารย์ตกลงผมลืมหยัง
เจ้าถามตรงประเด็น
ตรงประเด็นเลยบ่มีอิหยังเลยขึ้นถังมันคาใจแห้งดิถ้าเว้าจังซั่นเพราะว่าคำเว้าที่เพิ่นเว้ามาค่อนข้างจะแห้งดิ
อืมตรงประเด็น คาใจแรง อืม
แม่นบ่
อืม
คือจังผมนี่ถูก
มันนี่ คำว่ามันนี่ติ บ่
อ่าบ่บ่ก็บ่
ข้องใจคำว่ามันนี่บ่รึจั่งใด
บ่แม่นบ่ได้ข้องใจคำว่ามันคือจังว่าผมนี่ลืมอิหยังสักอย่างหนึ่ง
โอ
บ่ได้สื่อ้สาร
ครับผม
แบบจะแจ้งขาดตกบกพร่อง
อื
นี่ล่ะคือที่คาใจว่าเจ้าของนี่ขาดตกบกพร่องอิหยังไป
ม อืม
เพราะว่าก็นั่งคิดอยู่ว่าตัวเลขก็คือแจ้งไปหมดทุกอย่างปัญหาก็แจ้งไปหมดทุกอย่าง
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยบอกว่าคิดเอา
เพิ่นก็ยัง ยังดื้ออยู่ เพิ่นก็ยังบ่ทันบอกอีก
บ่บอก
คิดเอาบัดนี้
คิดเอาผมคิดมาก่อนที่จะมานี่ผมคิดมาแล้วผมคิดบ่ออกว่าซั่นบ่ฮู้คิดบ่ออกก็สิบ่บอกว่าซั่น
อืม อืม
ที่แรกนี่นี่
บ่
<laughs> โอ้ยผมละหนักใจแม่นหยังเนาะบัดนี้เนาะเอ๊ะเป็นจังไดนี่คืออันเราเราอยากให้ผมปวดหัวบ่ซั่นเด้เราอยากให้คิด
อืม ๆ ๆ
ก่อนหน้านี้ปัญหาแต่ละปัญหาที่ให้มาแม่นบ่
อืม
บ่ว่าจะเป็นปลาคาร์ฟสิบหกตัวนะมีตัวเลขเด้
เออ ปลาคาร์ฟสิบหกตัวนี่มันก็สิบหกตรงๆที่งวดก่อนน่ะออกสิบหกน่ะ
เออ เออก็สิบหกตรงๆกันว่าล่ะ เออหลังจากนั้นมาเอ่อ ไข่ทุบหัว
ใครทุบหัว
อ่า
กระสุนหาตรงๆ
แมนถ้าบ่ได้ฮอดห้าแสนอย่าเข้ามา
คำว่าได้ฮอดหาแสนกับเขามาเป็นหาศูนย์ตรงๆ
ก็ถูกแม่นบ่ล่ะมีแต่ปัญหาอนุบาลแล้วก็ล่าสุดที่ปัญหาไอ้สองทุ่มสามนาทีแม่นบ่อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยววันที่ห้ามาเอากุ้ง
อืม อืมนัดที่หามากุ้งจะเก้าหาตรงๆ
เออแมนกับเก้าหาตรงๆ
อืม
และสุดท้ายอ่าสองทุ่มสามนาทีให้เข้ามาตรงเวลา
สองทุ่มสามนาทีนี่เป็นอนิกาตรงคือกัน
แกนสองศูนย์สาม
เออเพิ่นเอาง่ายๆว่าเพิ่นตีปัญหาเป็นตัวเลขมาอยู่แล้ว
แมนก็คือเป็นปัญหาอนุบาล
อืมเป็นอะ
แต่ปัญหานี้มันบ่แม่นปัญหาอนุบาล
มันเป็น ปริญญาปัญหานี่อืม
แมน ปัญหาปริญญาเลย
ครับ
ผมก็เลยว่าใบ้ให้ผมจักหน่อยนะผมคิดมากปวดหัวแล้วตอนนี้ง่วงนอนก็นอนบ่เต็มที่ง่วงก็ง่วงกินกาแฟก่อนว่าซั่น
อืม
ก็เลยนั่นล่ะเอากินกาแฟแก้วนึงนั่งคิดอยู่จนจะหกโมงเช้า
อืมใช้เวลานึกอยู่หั่น
แมนเพิ่น
ในที่สุดก็อ๋อ
ในที่สุดก็อ๋อว่าอาจารย์ครับ
อืม
คิดบ่ออกครับ
น่าว่าแล้วว่า
คิดบ่ออกก็บ่บอกเดี๋ยวหกโมงอาตมาจะบินไปบิณฑบาตแล้ว
เราว่า
แมนพอหกโมงปั๊บเราก็ไปเลย
อืม
นั่งคิดไปค่ะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวฮะ
เอ้าแล้วตอนตอนเราออกก่อนออกไปบิณฑบาตเราก็ยังบ่บอกอีก
บ่เราบอกนั่งคิดต่อไป
อ้าวบาดนี้เจ้าก็นั่งคิดอยู่หั่นละ
แมน
บ่ลุกไปไสเลยจนขาจัง
นั่งคิดอยู่หั่นล่ะก็คือทบทวนคิดไปคิดมาอ๋อก่อนสิไปเราบอกใบ้ว่ามีมีแค่ผมกับ เอฟ ซี สุรินทร์ที่ได้ไป
อืม
สองคนมื้อนั้นเข้าไปกับมีบุญพารวยแม่นบ่รวยไม่เลิก
สี่ ครับ ครับ
ที่เข้าไปนำกันแล้วก็ เอฟ ซี จากสุรินทร์ครับแล้วก็ผมเนาะ
ครับ อืม
มีผมกับ เอฟ ซี สุรินทร์ได้ไปแค่สองคนพระรอดแล้วบาดนี้
พระแล้วเพราะว่า เอฟ ซี สุรินทร์ได้พระอ่าที่เพิ่นเอาออกมาจากอุโบสถได้ไปสองรูป
แมน แมน
แม่นบ่ได้ไปสององค์
ครับ ได้ไปสององค์
เจ้าได้มาองค์หนึ่งเป็นนาคปกน่ะ
ได้มาองค์หนึ่ง นาคปก
อืม
นี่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 ของผมที่ได้มาเอามาโชว์บ่
อืม น่ะ เอามาโชว์เนี่ยเบิ่งหยิบให้แน่หยิบให้แน่หั่นอืม
เอามาโชว์เนี่ย
โอ้ย
อืมมา
โอ้คืออยากได้เนาะบัดนี้
นี่นี่ปางนาคปกนะครับ
นี่ครับ
เจ้าได้เจ้าได้องค์นี้
ครับผมได้องค์นี้ครับ
ปางนาคปกพระประจำวันเสาร์
อันนี้คือที่ผมได้มา
อืม
มานี่องค์น้อยๆเนี่ยเพราะว่ามีสามองค์เนาะอันนึงเป็นพระวันพฤหัสเนาะปางอ่าปางหยังอะ
อืม
สมาธิ
ปางสมาธิ
ปางสมาธิ
แล้วก็อีกอันนึงนี่ผมจำได้ว่าเป็นพระมาจากทางลาวแล้วว่าแล้วมือข้างนึงถือพระขัน
แมน อ่าเป็น
เอ่อข้างนึงถือถุงเงิน
บ่เป็นบ่เชิงว่าพระเป็นคล้ายๆเทวดา คล้ายๆบ่
พระพุทธรูปน่ะ อืมสิมาเทวดาเดิมมาใส่เด้อ
มีเอ่อชฎาใส่หัวได้มีคือจั่งเป็นจอมๆเด้
หืม โอ้มีชฎาใส่หัว
เป็นจอมๆคล้ายๆกับอ่า
คล้ายๆกับสสยามเทวาธิราช
แม่น
แต่ถือในลักษอ่าแต่งองค์ทรงเครื่องคนละละลักษณะกัน
อ่ะนี่เนาะ ครับ
แต่ผมก็บ่รู้ว่าพระอีหยังผู้ใดผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่
เป็นปางมารวิชัย
ครับ มือข้างขวาถือพระขรรค์
พระเหมือนสมัยสุโขทัย
อ่า
มือข้างซ้ายกำถุงเงิน
สมัยละโว้ไม่ใช่ปาง
กำถุงเงิน
ครับ
นี่
เป็นเป็นเป็นอ่าปางยืน
แมนยืน
อืม
ผมเห็นแล้วผมอยากได้อยู่เด้แต่ว่าคือเฮา
อืม
เอฟ ซี สุรินทร์เพิ่นมาไกล
อืม
บินมาจากเยอรมันพุ่นเนาะ
บ่
ครับแต่ว่าเพิ่นบินมาพักอยู่บ้าน
เปียงเจ้าคือบ่บอกเพิ่นซั่น
ฮะ
เพิ่งเปียงเจ้าคือบ่แจ้งเจตจำนงเพิ่น
เอาบ่ได้
ก็บอกว่าเอาจั่งซี้ซะครับ
ครับ
อ่า เอฟ ซี สุรินทร์ครับ
แต่ผม
ในฐานะที่เจ้ามาไกลเนี่ย
ครับ
ปางที่เจ้าเลือกไว้นี่ให้ผมซะเพื่อเป็นให้การเป็นให้เกียรติผมก็ว่าซั่นตัวเนาะ
<laughs> ที่ผมพามา
เนี่ยที่ผมพามาซั่นตัว อืม
กะกะให้เพิ่นไปเนาะ
ครับ
แต่ว่ามีอันนี้ก็นั่นเด้ เพิ่นเอาเอาไปแล้วเอาไปให้คนที่นักเบิ่งของเก่าน่ะเบิ่งโอ้ยว่าซั่น
อืม
เจ้าไปได้มาแต่ไสของดีตัวนี้ว่าซั่น
อืม
พุ่นดิเพิ่นเพิ่นแม่นเพิ่นโทรมาบอกนะ
พุ่นบ่ เพิ่นไปเบิ่งอยู่ไสล่ะ
ไปเบิ่งอยู่บ้านเพิ่นพุ่นแหล้ว
อืม
ก็เป็นพระเก่าอีหลีเนาะ
ของดีตัวนี้ว่าซั่น หายากคักว่าซั่น
โอ้ยเนาะ
เพิ่นได้ของดีไป
อืมเพิ่นสิมาอีกบ่เหรอ
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่เด้
บ่
แม่นครับเพิ่นสิมาอีกอยู่
ผมสิขอคืนนี่นะ
ไปแต่ว่าทั้งเฮานั่นบ่เลือก
เอานี่ล่ะผมบอกว่าพระแม่นบ่ครับ บ่แม่น
ตอนนี้เนาะ
อ้าวก่อนสิไปบิณฑบาตเนี่ย
แม่นถามถามก่อนไปบิณฑบาต
ข่อยตกใจเบิดเจ้ากลับมาเร็วโพดเนาะข่อยกำลังอยู่ในห่วงนั่นอยู่
บ่
อืม
เอ่อเป็นปัญหาแม่นบ่ครับบ่แม่น
อืม
บ่แม่นสิ่งของ บ่แม่นคำเว้า
อืม
บ่ได้เป็นปริศนาเพิ่นทิ้งไว้แค่นี้แล้วเพิ่นก็ไปบิณฑบาตกลับมา
เจ้าถึงบางอ้อเลยอ๋อ <laughs> เลยบ่ นึงไหน
บ่แล้ว หลังจากนั้นเพิ่นกลับมา
โอ้ยคือนั่นคิดออกแต่อ้ายนี่คือปึกยังไงเถอะ
มา บู มันคิดบ่ออกอีหลีเด้
ข่อยคิดออกแล้ว
คิดออกแล้วบ่
คิดออกแล้ว
ว่างไหน
เมื่อนั้นข่อยจำได้ว่า เอฟ ซี สุรินทร์เนี่ย เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าว
นะอืม
ผมคิดออกอยู่
เนี่ย
ให้เว้าสักวันนี่แหละอย่าฟ้าวเว้าลัด
โอ้ยเนาะนั่นคิดออกให้ไว้ข่อยกับเมียนำไว้ข่อยเฮียโพดออกแล้วนี่แฮงบ่มีพัดลม
เพิ่นไปบิณฑบาตกลับมา
อืม
เห็นเพิ่นก็ย่างมาถามก่อนดิ คิดออกแล้วยังว่าซั่น
อืม
บาดนี้ยังบ่ออกครับ อาตมาไปฉันข้าวก่อนเด้อเดี๋ยวสิกลับมาอีกเทื่อนึง
อืม อืม
นั่นล่ะครับตอนนั้นล่ะจังค่อยนั่งคิดไปคิดมาอีหยังไล่เรียบเรียงเหตุการณ์มันบ่แม่นสิ่งของบ่แม่นปริศนาบ่แม่นปัญหาที่จะได้ไปก็เลยมองเห็นโทรศัพท์
อืม
เห็นโทรศัพท์วางอยู่
อืม
ก็เลยคิดพ้อว่าโอ้มื้อนั้นเจ้าของยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป
อืม
อ๋อว่าซั่นดอก
อืมอืม
หมายเลขบัญชีธนาคารเพิ่น
เออข้อยกำลังสิว่าอันนั้นล่ะแต่ว่าที่จริงแล้วมื้อนั้นน่ะมันบ่มีของอิหยังนอกเหนือจากหมายเลขบัญชีธนาคาร
แม่น
กับไอ้กับพระแล้วดิเท่านั้นดิที่ของที่อาจารย์เพิ่นให้มาน่ะ
แม่น ครับ
มีเท่านั้นเพราะว่า
ครับ
เอฟ ซี ทางสุรินทร์เนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากคาเทียเพิ่นได้มีโชคมีชัยเพิ่นสิมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างขอหมายเลขบัญชีไว้แหน่เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ แม่น
หั้นนะ
ถึงมื้อนั้นพระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่ามันแม่นบ่เป็นตาให้อยู่บ่เป็นตาให้ออกไปอยู่บ่ทาง
อืม
เอฟ ซี เพิ่นสุรินทร์เพิ่นก็ว่ามันบ่เสียหายดอกอาจารย์หนูขอไว้
เพิ่น บ่แม่นอาจารย์เพิ่นสิคิดในแง่นี้มันสิบ่เป็นพระเรี่ยไรบ่
อืม ครับ
เออสิบ่เป็นพระนั่นนี่บ่จั่งซี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นย้านทางเพิ่นเสียหาย
ครับ ครับ
อ่าทางเราเองก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังดอกคันเราบ่เฮ็ดจั่งซี้ เอฟ ซี คันโอนมาทางเราเนี่ย
ครับ
มันบ่สบายใจคือโอนมาหาพระ
ครับ
เราเว้าชัดเจนเด้
ครับ
คันโอนมาหาเราเนี่ยบางทีเนี่ยผมบอกเลยเด้อหลายๆคนเนี่ย เอฟ ซี ที่เพิ่นมีจิตศรัทธาทุกท่านเนี่ยคันโอนผ่านเราเนี่ยเพิ่นเพิ่นบ่มั่นใจคือจั่งเพิ่นได้โอนผ่านบัญชีพระได้เว้ากับพระเด้
ครับ
เว้าจั่งซั้นเลย
แม่น
เพราะว่าอีกแนวหนึ่งเราก็อยากให้เพิ่นโอนหาพระล่ะเพราะว่าตัดปัญหาในส่วนนี้เราไป
แม่นอยู่ ถูกต้องครับ
เนาะ
แม่นอีกอย่างคือเราเวลามาถึงเราปุ๊บเราต้องได้หาบัญชีจดแม่นบ่
จดชื่ออีกต่างหาก
ต้องเดินเราก็ต้องไปเดะก็ต้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆการเดินทางเราก็ต้องไปตลอดแม่นบ่
อืม แม่น แม่นแต่ว่าอันในส่วนนี้ก็เข้าใจอยู่ดอกว่าเออบุญก็คือบุญแต่ว่าก็ผู้ใดที่สะดวกโอนจั่งใดก็อันนี้ก็บ่ได้ว่าดอก
เออมันก็ อืม ครับ ครับ
อืมแต่ว่าบัดนี้มาเว้าเรื่องเลขต่อมันเป็นหยังค่อยไปเกี่ยวกับหมายเลขบัญชีบัดนี้เอ้ยกับบัญชีนี่
อ่า ปู่เพิ่นมาอ่าที่ภูมิเพิ่นมามาเว้าปัญหาอันนี้ให้เนาะ
อืม
บาดนี้หลังจากเพิ่นไปฉันข้าวกลับมาก็เลยเพิ่นก็กลับมาถามเป็นจั่งใด
อืม
เออเราก็ถึงบางอ้อแล้วผมคิดได้แล้วผมคิดออกแล้วตีปัญหาแตกแล้วจำได้แล้วบาดนี้
อืม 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 อืม
เออนั่นล่ะนะผมก็บอกไปว่าบัญชีธนาคารแม่นบ่บ่แม่นไม่ใช่สิ่งของเพราะว่าเราถ่ายรูปมาถูกบ่
อืม อืมอืมอืม
แม่นตามนั้นบาดนี้เบิ่งดูว่าซั่นมันมีเลขหยังแหน่ว่าซั่น
อืม
นี่เนาะบัญชีเพิ่นก็
โอ
บัญชีธนาคารกรุงไทยแต่ว่าเลขมันมีจักตัวล่ะนี่
้ สิบ
เออบัญชีธนาคารไอ้ของของอ่าของพระอาจารย์เพิ่นเนาะ
ได้ถามเพิ่นบ่ว่าเฮาสิเอาช่วงใดนี่ปัญหาเพิ่นให้มาเฮาสิเอาช่วงท้ายช่วงกลางช่วงหยังแต่แต่ว่าคันสิเบิ่งไปแล้วนี่เก้าห้าก็อยู่ในนี่แล้วเด้
เราถ่าย แม่นบ่
ห้าเก้าอยู่ในนี่แล้วเด้
อยู่แม่นบ่
อยู่ติดกันพร้อมเด้
อ่าเก้าอยู่ติดกัน
ศูนย์สองอยู่ติดกันเด้
แม่น
แม่นบ่
ครับ
นั่นสิมีหยังอีกกัน
แล้ว ตัวห้าเก้านี่บ่ต้องเว้าถึง เพิ่นเว้าลักษณะนี้
อืม
ห้าเก้าไม่ต้องพูดถึง
ตัวห้าเก้าไม่ต้องปาก
ครับเพราะว่าตัวนั้นจบไปแล้วนิ่งไปแล้ว
นิ่งไปแล้ว
อ่าไม่ต้องเว้าถึง
โอเคแล้วฟันแล้ว
ครับ
อืม
ตัวนั้นตัวนี้คือมันมี ปริศนาล่าสุดมันบ่ที่ว่าสองทุ่มสามนาทีมันบ่ที่เฮาเว้ากันมามันจะเป็นสองศูนย์ศูนย์อ่าสองศูนย์สามหรือว่าสามศูนย์สองหรือว่าศูนย์สองสามเฮาก็เถียงกันอยู่จังซี่มันบ่
อืม อืม อืมอืมอืม
สิมันปูมาย่ำเป็นไปได้บ่
โอ้กะสิภูมิล่ะมาบอกเราค่อยสิกล้าเว้าจั่งซี้เนาะ
นี่แหมเอาซอยกันเบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งดู
เราบ่แม่นคนเว้าหลายจ้อยดิ
อืม
คันแม่นบุญพารวยนี่เขาเจ้าก็บ่เชื่อดอก
อ่าชัดบ่ครับชัดบ่
เพราะว่าเว้าหลาย
ชัดเจนครับ
เออ
ศูนย์สอง
อันนี้คันเป็นอาจารย์เพิ่นนี่เพิ่นบ่เว้าหลายเพิ่นเว้าคำเดียวก็ย่างหนีโลดจั่งซี้นะ
ครับ
บ่บ่ใครเว้ามากมาย
คิดคิดว่าเพิ่นสิมาย้ำตัวใดคิดว่า อันนี้เป็นของไอ้ธนาคารหยังวะกรุงกรุงไทยเนาะ
กรุงไทยกรุงไทย
กรุงไทยของอาจารย์
เอากับพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเห็นแล้วเนาะว่าเพิ่นว่าแอดนี่ก็นี่ล่ะคิดว่าสิเป็นตัวท้ายนี่ล่ะ
ชัดเจน มีปากกาแดงบ่ครับ
เออวง
คิดว่าสิเป็นตัวท้ายนี่ล่ะอะ
ปากกาแดงบ่
วงตัวท้ายลงไป
ขอปากกาแดงนะ
ปากกาแดงมาขอปากกาแดงหน่อย
ตอนนี้แบต เอฟ ซี กำลังสิเบิดแล้ว อืม
มือต้องหายากเลย ปากกาแดงปากกาแดง ปริศนาที่เพิ่นให้มานะครับ คิดว่าเพิ่นสิมาย้ำตัวนี้
มีความเป็นไปได้
ครับ
เนาะ
แต่ถ้าสามตัวท้ายมันจะเป็น สี่ เห็นปะ
อื
สี่ศูนย์สองเห็นปะ
ม อืม
แต่ปริศนาที่เราเอามาก่อนหน้านี้สามศูนย์สอง
อืม
แสดงว่าเพิ่นเน้นศูนย์สองเนาะ
ค่ะ เพราะมันตรงกัน
ครับ
อืมน่าจะนะ
เลขงามเบิดเลยดินี่
งามตัวบ่งามจังไดเออ
นี่ เนี่ยเลขนี่เจ็ดแปดห้านี่ก็งาม
ครับ
ห้าเก้าแปดนี่ก็งาม
ครับ
เลขนี่เลขงามเบิด
แมน
สี่ศูนย์สอง
นะนะแต่ว่าจักสิเป็นตัวใดมันสิออกอยู่นี่ทั้งบนทั้งล่างก็บ่จัก
เออ เอาก็เป็นไปได้เด้
เปลี่ยนไปได้เป็นไปได้เลขเลขงามนะอันนี้อันนี้ส่วนตัวเด้ออันนี้ส่วนตัวบ่ได้
เป็นไปได้เป็นไปได้ นะครับ ครับ
เอิ่นชักชวนเด้ออันนี้ก็ได้
ครับ
อืม
มานี่ฮะ
เอา เพิ่นวางไหนอีกลองเว้า
เพิ่นว่าเป็นยังไงเบิ่งแล้วว่าซั่น ผมเบิ่งปุ๊บโอ้อาจารย์เป๊ะ เป๊ะเลยว่าซั่น
เปลี่ยนเลยอืม
แม่นแล้ว ภูมิเพิ่นมาย้ำคักๆเพราะว่าเฮาเคลียร์กันเรื่องสองศูนย์สาม ศูนย์สามสอง สามศูนย์สองกันอยู่ตอนนั้น
อืม
เพราะฉะนั้น สองตัวหลังมันน่าจะเป็นศูนย์สองถูกป่ะ
อืม
ถ้าถ้าว่าเพิ่นมาย้ำ
ก็สามศูนย์สอง เอาจังซี่ ที่ อ่า มั่นใจไปหลายกว่านั้นก็คือ เพิ่นบ่เคยให้เลขหลายตัวบ่เคยให้แว่ไปทั่วทีปทั่วแดน
แมนครับ
เพิ่นให้จังไดจังซั่นแต่ว่าเลขเพิ่นยังคงที่เพิ่นอยากมาย้ำความมั่นใจให้เฮาว่าเป็นหยังคือพากันปึกแต่เลขมันจังไดนี่เห็นบ่นั่นเห็นบ่ศูนย์สองนั่นก็อยู่ในชุดสามศูนย์สอง
เออคือบึกแต่ดิ
แม่นบ่อืม อันนั้นเอาง่ายๆอืม
เถียงกันเห็นหยังบ่
เพิ่นอยากมาย้ำว่านี่เด้มันก็อยู่ใน
เออ
สมุดบัญชีนี่ที่ว่าหั่นตัว
นี่แหละที่เพิ่นบอกว่ามันเอาไปแล้ว อยู่กับมัน มันลืมมันไม่ได้เปิดเผย
ภูมิว่า
ครับพูดว่า
อืม
เนาะ อ่าเพิ่นตีซี่เพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นก็มาส่ง
อืม
ส่งปัญหานี้มาเลยเพิ่นได้มาเพิ่นก็ส่งมาทันทีเลย
อืม
นี่คือปัญหาไม่ได้นอน
อืมปัญหาบ่ให้แน่นอน
โอ้ ปัญหานี่
อ่ะก็สรุปชัดเจนเนาะ
ล่าสุด
ครับ
อืมนะ
ชัดเจนเพราะฉะนั้นตัวเลข เนาะ
อืม
ห้าเก้ายังคงเดิม
อืม
และสามตัว ที่ให้มาตอนแรก สามศูนย์สอง สองศูนย์สามหรือว่าศูนย์สามสองเนี่ยก็คือย้ำอยู่ที่ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ครับเพราะฉะนั้นห้าเก้ากับศูนย์สอง
ศูนย์สอง
เจ็ดเจ็ด
ห้าเก้าเลย
ห้าเก้า
โอเค
อืม
ชัดเจน
เอาละอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สรุปให้แล้วเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับ
คลิปนี้คือสิได้ความชัดเจน มากของมากเลยล่ะเนาะ
แมนชัดอีหลีครับผม
อ่าแต่มื้ออื่นคันมีความเคลื่อนไหวอีหยังเฮาก็สิมาเว้าต่อคือเก่าแต่ว่าเลขบ่เปลี่ยนดอกคิดว่า
มีสุดท้ายคำเว้า
อีหยังอีก
ถ้าตีปัญหาแตกเมื่อกี้ผมลืมบอกวันที่ยี่สิบแปดบ่ต้องเข้ามาก็ได้
อืม ถ้าตีปัญหาแตก สองแปดจะไม่ออก
บ่แม่น
บ่บ่ บ่
ก่อนที่เพิ่นจะไปบิณฑบาตเพิ่นบอกว่าถ้าตีปัญหานี่แตกวันที่ยี่สิบแปดบ่ต้องมานอนวัดก็ได้
บ่ต้องนอนวัดก็ได้โอ
โอ้โอ้ข้อยก็เห็นเป็นปัญหาไปเบิดเนาะข้อยก็ได้
้
เออ
ข้อยก็เว้าไปตัว
โอเคครับผม
โอเคเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับขอบคุณคร
มาครับผมสวัสัดีครับ
บ